ย้ายไป
ทำไมต้องให้กูอยู่ฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวาวะ
กูก็ไม่ชอบเลยอ่ะ
เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันด้วยไอ้สัส
ไม่กูโชคกูมันอยู่ฝั่งซ้าย
ขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหม
ถ้าใครอยู่ฝั่งซ้ายจะยิงขวาได้ขึ้นแล้วมัน
มา
หายแล้วตัว
โอ้ยเยี่ยมมันไม่กระโดดไอ้สัสเอ้ย
มือแข็งเลย โอ้ โอเคโอเคกู มาเลย
กูเห็นละ อุ้ย โอ้ย
ย้ายไหม
โอ้ยพันยาก่อนไอ้เหี้ย จะตาย
กอด
จะตายจะตายจะตายพันยาก่อน
เนี่ย
พันยาก่อนพันยาก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยเจ็บชิบหายเลยไอ้สัตว์เอ้ยมึงกดตัวกูหรือว่าอะไรเนี่ย
กูพยายามได้เลยโอ้มาแล้วโอ้
เฮ้ย เดี๋ยว
กด
จอยวอก่อนไอ้เหี้ย
ค้าง
ต่อแตกทีดีวะไอ้เหี้ยแตกแตกไอ้เหี้ยแตกแตกไอ้สัตว์เอ้ยโอ้
เออ
ตายวงไอ้สัตว์
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราลืมกดกระโดดด้วยนะไอ้สัตว์เวลาตั้งไอ้วอไอ้เหี้ย
กดยัง
มา โอ้ยมันชอบกด2 เม็ดไปไอ้เหี้ย ก็ไงวะ ไอ้เหี้ยเจ็บชิบหายเลย โอเคพันยาก่อน พันยาก่อนพันยาก่อน
เฮ้ยไป น่ารัก น่ารัก
ก็ไงวะ ไม่ดียังไงวะไอ้สัตว์ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตึงนะตึง
ตัว
ตึงอยู่นะตึงอยู่นะ
ไปไปอาจารย์อยู่ไหม เออ นั่งนาน
โอ้ยติดไอวอลอีกไอ้สัตว์เลย เอ้ยแล้วไงสัตว์ เจอไหมเจอไหมเจอไหมฮะ เจอไหม เหี้ยเกือบตายเกือบตายว่ายเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน เอ้ยอะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ลงกูจาได้เดี๋ยว ตาย
ไปไปมั่งเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงทิ้งปืนทำไมเมื่อกี้นี้
ยิงปืนนะก็กูยิงระยะใกล้ได้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นสองเหมือนเห็นสองปืนนะเมื่อกี้เนี่ย
มึงซื้อลูกซองได้ยัง
ได้แล้ว เกาะไม่ต้องมีอะครับน้องๆ
ผมไม่ได้ยิงหัวนะครับผมไต่หัว
สมาร์ททีวีมา
เฮ้ยเอาผ้ามาดิ จิตถึงนอนว่ะ
โอ้ย
มอนหายอ่ะ
อยากโดนลิซองครับ
คิดว่ามอนหายไปไหนอ่ะ โอ้ มอนหาย มอนหายไปไหนวะ
อยู่กับสมาร์ทน่ะ
เนี่ย
กูกลัวแบบ
กูจะนอน
นี่ก็ยังเล่น free fire ใหม่ๆเลยนะ
เอาหัว
ไอ้เหี้ย ชิบหายเลยสัตว์
ไม่พันยา
ลูกซองยิงระยะไกลไม่ได้ลืมไป
อะ
พันยาก่อนดิเหี้ย
หัวเกือบแตกแล้วนะ
พันยาก่อน ไอ้ห่าเอ้ยจะตายสัตว์
โอ้มาแล้วโอม
รู้อยู่ ไปจริงไรสัตว์ ไอ้เหี้ย ลูกซอง <laughs> อัดตัว ไประยะจูบอะครับ
เอ็ดเดอร์เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
มา โอ้ยเครื่องนะเฮ้ย แย่ยั่วยวนยั่วยวน เฮ้ยปั๊มยาก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย จะตายเหี้ยลนเกินในสัตว์เมื่อกี้นี้
ไปตั้งใจในวง
ปั๊มยาก่อน ไปปั๊มยาในวงก่อนก็ได้วะ ขอปั๊มยาในวงก่อนดีกว่าเหี้ย ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
ไม่ในวง
เออเถอะนะ มากูพร้อมแล้วมา เฮ้ยหัวไม่ตาย ไอ้เหี้ย ย่า เฮ้ยย่าเฮ้ยไม่ตาย
โอ้ โห
ไม่ตายไอ้สัตว์ได้ไงวะ ไอ้เจ็บนะเจ็บนะไอ้สัตว์ อัดตัว <laughs> อัดตัวตาย <laughs> โอ้ยไม่ได้ตั้งใจจริงๆโทษที ไม่เรียกว่าหยามแค่เรียกว่าต่อให้ใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยว แล้วกูอดสองตัวทำไมวะไอ้สัตว์
เอาไงเรา เป็นไงล่ะ
ฟุกก็ได้
ไม่ที่กูว่าเอาอ่ะคุณยิงไปแล้วทำไมมันไม่ตายอ่ะ
ทางซ้ายกูใช่ไหมเดี๋ยวกูไป
เห็นไอ้วอลกู เห็นไอ้วอลกูไหม
ด้านซ้ายใครวะ
มันทางขวาเออ นั่นแหละ
มาดิ ก็มาดิ เฮียตายผมไม่ได้สัสดิ โอ้ยพันยาก่อนไอ้เฮีย พันยาก่อน เขาเรียกว่ามีที่ทำไงมา มันไปโดนวะโทษทีเอ้ย
โอ้
มาดิมาดิ
โอ้ เข้าวง
เฮ้ยไม่ตาย หัวแล้ว
ถ้าใกล้จะยิงตาย
เข้ามาดิ ดาเมจแค่น้อยนิด เอ้ย เอาดิ เฮ้ยลนไอ้เหี้ย ไอ้อัดตัว โอ้ยเดี๋ยวคุณจ้าได้เดี๋ยว เอ้ยเหี้ยลนไอ้สัตว์เอ้ย
อัดตัวแบบว่า
มา มาเลยมาเลยสัตว์มาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย มาเลย ปัง โอ้ยไม่ตาย
มันยาก่อน
มาเดสัตว์ เหี้ย เฮ้ยขึ้นไปก่อนไอ้เหี้ย โอ้โห หัวเดียวอ่ะ ช่วยสมาธิก่อน เฮ้ย มา ไม่โดนว่ะ มันจะมาล่ะพันยาก่อนก็ได้นะ เฮ้ยกล้องมันหมุนไอ้สัตว์ damage 40 ยาก่อนพยาก่อนพยาก่อนก็ได้นะ ล้นไอ้เหี้ย โอ้โหวงเอ้าอัดตัวไอ้เหี้ย มาเลยมาเลยสัตว์ กูขอจริงเฮ้ยกูขอไม่พูดกับใครละ เฮ้ย สัตว์ เอาพวกกูขัง เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม เฮ้ยหล่นหล่นหล่น ไอ้นอนนอนนอนทำไมไว้สัตว์เลย มาดิ เอ้ากดนอนทำไมไว้สัตว์ หัว
อุ้ยเอาเรื่องว่ะ
คำทักใหม่ว่า หุยหัวล้วนๆแล้วไม่ตาย เจ็บไว้นั่นน่ะ ไม่ยากเลยใช้ที่สุดเพชร ช่วยปัญญาก่อนไอ้เหี้ย ปัญญาก่อนแป๊บ ตาย เหี้ย เฮ้ยลนไอสัตว์ลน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  โอ้โห ไอสัตว์ เอ้ย ล้นไอ้เหี้ย ไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย
เหลือห้า เย้
หัวเกือบแตกเมื่อกี้เนี่ยน่ะ
เหลือห้า
เอาเลยเอาเลยพันก่อนเลย อีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย หมอยตำรวย แมนไทยหลอย เฮ้ยเเคสมาร์ทเอาว่ะ อุ้ยไม่ตาย เฮ้ยไม่ตาย พันเลือดก่อนพันเลือดก่อน ขอพันยาก่อน
มึงไม่ได้สักใช่ไหมเนี่ย
มาดิ
นี่ก็ตั้งเบาใช่ไหมล่ะ
มันเคยเป็นอย่างแล้ว
หมอยตำรวย อ้าววงแค่เข้ามากินได้สัก โอ้โห โอ้อัดตัว
เราวิ่งสวนดูก่อนนะ
เอานะ เอา3 2 1เริ่ม
เนี่ยแบบนี้แล้วก็ชักปืนตอนกระโดดนะ
เออเอาดิ
พร้อมยัง
เอา
ไหนเอาจริงแล้วนะ
เอานะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห ตายเหี้ย <laughs> สู้ไม่ได้ว่ะเหี้ยสู้แบบเดิมดีกว่าว่ะไอ้สัตว์
มึงยิงหัวกูได้สามหัวเลย แต่ยิงตัวกูไปสามหัวเขา ตัว กูยิงตัวมึง
โอ้ยสัตว์ลนไอ้เหี้ย กูยิงใครไว้สัตว์
แพ้คน
ใครบอกใครว่าไอ้เหี้ย
แพ้ก็อาจจะกู
หืม จะงัดหัวหน่อยไอ้เหี้ย เอ้ย ใครโทรมาวะไอ้สัตว์ ว่าดิใครส่งข้อความมาวะ มาดิ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เดี๋ยว
ไม่ตาย
โอ้แพ้ไอ้สัตว์ <laughs> กูอยู่กูได้เปรียบไอ้สัตว์กูได้เปรียบไม่กูเสียเปรียบไม่เฉย
แล้วถ้ามึงชนะก็ชนะเหมือนเดิม
ก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่า skill ยิงหัวกูเยอะ มึงยิงหัวกูไปเท่าไหร่วะสามตัวแล้ว
สามตัวสามหัว อะไรอ่ะสามตัวสามหัว
มันยิงหัวแล้วมันยิงตัวหมดเลย
<laughs>
เดี๋ยวก็ตายหัวไปบัดไปตาหนึ่ง <laughs> คือไม่มียิงตัวเลยเนี่ย
ก็คือนะครับคือ ตอนนี้เนี่ย สมาร์ททีวี ชนะผม เสียหน้าเขาหมดเลยแต่คลิปนี้ไงก็ต้องปล่อยลงเพราะ
ได้
ไม่มีคลิปลงนั่นแหละ เดี๋ยวผ่านโควิดไปเนี่ยเดี๋ยวกูไปบวชก่อนไอ้เหี้ย